ผมดื่มเหล้าเกือบจะทุกวันนะ สูบบุหรี่ก็ทุกวันใช้ชีวิตแบบนี้นะประมาณสองปีครึ่ง ผมเป็นไขมันพอกตับระยะ สองถึงสาม ถ้าปล่อยไปอีกระยะหนึ่งเนี่ย ผมอาจจะเป็นมะเร็งตับได้
คือชอบกินจุกจิกตามใจปากอะค่ะ กินพวกของทอดของมันต่างๆ หมูกระทะชาบู ชาเย็นชานมเย็นชาไข่มุกเนี่ยสั่งมากินทุกวัน หมอก็บอกว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะไขมันพอกตับอะค่ะ
ฟื้นบำรุงตับขับสารพิษ ลดความเสี่ยงภาวะไขมันพอกตับ โดยสารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติ ไวตาเนเจอร์พลัส ตรีผลา และสารสกัดอาร์ติโชก วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับว่าทำไมสี่สุดยอดสมุนไพรอย่างตรีผลาและอาร์ติโชกนะครับถึงเป็นที่นิยมในการใช้นำมาดูแลตับของเรานะครับโดยเฉพาะป้องกันภาวะไขมันพอกตับนั่นเองครับ
ตัวตรีผลาเองครับมันเป็นยาอายุรเวทที่มาจากอินเดีย
ครับ
จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับรวมถึงยับยั้งในส่วนของตัวเซลล์มะเร็งตับได้เป็นอย่างดี
อ๋อ
อีกอันหนึงก็คือในส่วนของตัวอาร์ติโชกตัวที่เป็นสรรพคุณของอาร์ติโชกเลยที่เด่นๆเลยก็ไปช่วยในเรื่องของการลดไขมันพอกตับนะครับลดในเรื่องของตับอักเสบพอมันลดพวกนี้มันก็จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดพวกมะเร็งตับได้ด้วย
อืม มาถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงอยากจะดูแลสุขภาพตับกันเต็มที่แล้วนะครับทั้งเป็นการชะล้างไขมันเก่าป้องกันการสะสมไขมันพอกตับนะครับและฟื้นฟูตับให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าจากธรรมชาติทั้งหมดนี้รวมอยู่ในกระปุกนี้แหละครับ